สวัสดีครับผู้ชมครับ ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่เลือกตั้ง 62 ทิศทางประเทศไทยนะครับ วันนี้ครับเราจะพูดคุยถึงวิสัยทัศน์นะครับในการลดอาชญากรรม และกวาดล้างผู้มีอิทธิพลนะครับกับ 3 พรรคใหญ่ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะฮะเราเชิญตัวเรียกว่าเป็นแคนดิเดตของพรรคมาเลยนะฮะพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสครับหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเอาละครับท่านแรกเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขออนุญาตเรียกคุณ
ครับ
นะฮะ คุณเสรีพิศุทธ์นะครับปราบมาเยอะแล้วเป็นวีรบุรุษนาแก นะฮะปราบปอประตูน้ำ ปราบกำนันเปาะ จะปราบปอไหนอีกไหมฮะ
ก็มีอีกหลายปอครับ
อย่างเช่น
ปอประยุทธ์ปอประวิตรปอป๊อกอะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้โห เอาซะขนาดนี้เลยนะฮะ
เอาเป็นหน้าที่นะครับ
ครับ
เพราะว่ากฎหมายมันบอกว่า เรื่องอายุความไม่มีใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครทำผิดไว้เราก็ต้องว่าไปตามกฎหมาย
โอเคนะครับทีนี้วันนี้เนี่ยอยากให้ท่านโชว์วิสัยทัศน์สักนิดหนึ่งนะครับถึงประเด็นของพรรคนโยบายของพรรคถ้ามีปัญหาเรื่องราวของผู้มีอิทธิพล
นะครับ
จะปราบยังไงครับ
ครับ พรรคเราก็มีนโยบาย6หยุดนะครับ
ฮะ
หยุดที่3คือปราบยาเสพติดผู้มีอิทธิพล ให้สิ้นซากนะครับ
อืม
นะอันนี้ก็เป็นนโยบายซึ่งผมเชื่อว่าทุกพรรคมีนโยบายอยู่ แต่ปัญหาแต่ว่าพรรคไหนทำได้ทำสำเร็จไหม
ครับ
พรรคไหนมีผลงานไหมอย่างตัวผมเองหัวหน้าพรรค
อืม
เสรีรวมไทยเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่ามาเขียนนโยบายแล้วพูดว่าจะปราบยาเสพติดปราบผู้มีอิทธิพลนะ
อืม
ไม่ใช่แค่นั้นผมมีผลงานปรากฏเป็นที่ประจักษ์ ถูกไหมเป็นที่ประจักษ์ชัดในประเทศไทยนะครับแม้ต่างประเทศเขาก็รู้จักผมนะครับในฐานะที่ปราบผู้มีอิทธิพลอะไรต่างๆนะให้หมดสิ้นไปได้นะ
ครับ ครับ คือคิดว่าจะเอาสิ่งที่เราเคยปราบ มาใช้ในวันนี้
แน่นอนฮะก็มันเป็นผลงานในอดีตที่เป็นที่ประจักษ์นะ
ครับ
คือผมแต่ก่อนผมรับราชการที่ นครพนมมุกดาหารนะ
ฮะ
ก็มีผลงานในการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ไหมจนกระทั่งเป็นวีรบุรุษถูกไหมฮะ
ครับ
จนได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มีศักดิ์รามาธิบดีนะ ได้รับการแต่งตั้งไปเป็นผู้กำกับจังหวัดมุกดาหารผลงานปรากฏไม่มีใครกล้ากระทำความผิด
ครับ
แม้กระทั่งรัฐมนตรีต่างๆถูกผมจับหมด
อืม
ถูกไหม ตอนนั้นจึงได้รับความเชื่อถือจากท่านอธิบดีณรงค์มหานนท์
ครับ
ย้ายผมจากมุกดาหารมาข้ามฟากมาเป็นผู้กำกับชลบุรี
ครับ
นะครับแค่ชื่อผมมาที่จังหวัดชลบุรีเท่านั้นนะของหนีภาษีหมดยาเสพติดหมด ไม่มีใครกล้าทำความผิด
ครับ
นะผมกล้าประกาศเลย ว่าผมเป็นข้าราชการตำรวจ
อืม
นะมีอำนาจสืบสวนสอบสวนจับกุมโจรผู้ร้ายใช่ไหมมี อำนาจที่จะพกพาอาวุธนะได้โดยถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
มีผู้ใต้บัญชา 2,000 คน
ผมขออนุญาตก็แทรกนิดหนึ่งฮะ ณวันนี้เนี่ยนะฮะปัญหาเรื่องราวของ อาชญากรรม วัยรุ่นคลองเมือง อายุต่ำกว่า18ปีไปก่อเหตุฆ่าเขาตายนะครับแล้วสุดท้ายส่งตัวเข้าสถานพินิจขึ้นศาลเยาวชนออกมาไปทำเขาอีก ท่านมองยังไงท่านจะแก้ปัญหานี้ยังไงฮะ
คือจริงๆปัญหาที่ถามเนี่ยมันเป็นปัญหาเล็กๆนะครับ
ฮะ
มันไม่สามารถที่จะยิ่งใหญ่กับปัญหาผู้มีอิทธิพลที่ผมเคยปราบมาได้หรอก
ครับ
นะครับอิทธิพลนั้นนะไม่มีใครจะทำได้ถูกไหมฮะ
อืม
ต้องเรียกผมไปทำนะฮะผมถึงทำสำเร็จเนี่ยมีผมคนเดียวใช่ไหม
ครับ
เอาละที่คำถามนี้ก็คือว่าเป็นการแค่บริหารงานในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเท่านั้นเองนะฮะ
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าต่อไปเมื่อเข้ามาบริหารประเทศแล้วเนี่ยฮะจำเป็นที่จะต้องปฏิรูปองค์กรตำรวจนะซึ่งตอนนี้ที่ผมไม่ค่อยได้พูดเลยเนี่ยผมจะพูดแต่ปฏิรูปทหารถูกไหมฮะไม่ค่อยได้พูดปฏิรูปตำรวจบางคนก็ถามมาเอ้าทำไมเก่งนักทำไมจะเป็นรูปทหารทำไมตำรวจไม่พูดอ่ะจริงๆแล้วสำหรับแนวคิดของผมนะ
ครับ ครับ
ตำรวจมันขี้ปะติ๋วนะเสรีพิศุทธ์กระดิกนิดเดียวก็จบแล้วถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นปัญหาที่ถามมาเนี่ยนะมันเคยปฏิบัติมาแล้วอะไรแต่แล้วเพียงแต่ว่ามันไม่ต่อเนื่องเท่านั้นเองนะครับ
ครับ โอเค ครับผมท่านครับเอาละฮะผมขออนุญาตถามเป็นรายข้อเลยแล้วกันนะฮะเอาเป็นปัญหาเรื่องราวของอาชญากรรมบนโลกออนไลน์ ปัจจุบันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าโลกออนไลน์นั้นมักจะมีอาชญากรรมเกิดขึ้นเสมอ หลอกผู้หญิงบ้างหลอกเอาเงินบ้างโพสต์ด่ากันบ้าง สุดท้ายแล้วภาครัฐเองหาตัวไม่ได้ว่าเอ๊ะใครเป็นคนกระทำ ทำยังไงครับท่าน
คือปัจจุบันตำรวจนะฮะเขามีหน่วยสำหรับป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมพวกนี้นะฮะ
ฮะ
ทางอาชญากรรมทางเศรษฐกิจบ้างทางเทคโนโลยีต่างๆนี่บ้างนะครับ
ครับ
มีโดยตลอดแล้วผมคิดว่าเขาก็มีประสิทธิภาพเพียงพอนะฮะนี่ถ้าเราจะมาคิดแต่เรื่องการปล่อยให้มันเกิดเหตุแล้วมาคิดป้องกันจับกุม ผมว่าไม่ใช่นะฮะ
อืม
จับกุมไปนะฮะคนก็เข้าคุกไปนะเสียชื่อเสียประวัติเสียอะไรต่างๆมากมาย
ครับ
นะไม่มีประโยชน์นะเมื่อกี้ผมไปที่ธรรมศาสตร์ปรากฏว่าเขาก็รายงานว่าโอ้โหปีนี้นะครับแต่ละปีเนี่ยมีผู้ต้องขังหรือจำเลยนะฮะหรือนักโทษที่อยู่ในคุกตั้ง300,000 กว่าคนวันหนึ่งต้องเสียงบมาในการเลี้ยงดูถึง20ล้านบาท
ฮะ
ปีหนึ่ง 3,461 ล้านบาทนะสามารถไปสร้างโรงพยาบาลสร้างอะไรต่างๆได้เลยนะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าถ้าเราไปคิดอย่างนี้นะฮะมันไม่จบคิดว่า
จะแก้ยังไง
ป้องกันจะดีกว่านะครับป้องกันดีกว่า
ป้องกัน ยังไงครับท่าน
ก็นะคือการฝึกอารมณ์เด็กตั้งแต่ต้นนะเด็กนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยนะฮะไม่ใช่ต้องเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนเสียใหม่นะฮะไม่ใช่สอนแบบปัจจุบันนี้
อืม ครับ
นะทางพรรคเสรีรวมไทยก็มีนโยบายว่าถ้าหากเป็นรัฐบาลนะก็จะแก้ไขระบบวิธีการเรียนการสอนใหม่ให้เน้นทั้งร่างกายความคิดและจิตใจ
ครับ
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยท่านบอกว่าการพัฒนาคนต้องพัฒนาทั้งร่างกายความคิดและจิตใจ
ครับ
และให้มากพอ จนกระทั่งมีอุดมคติ จึงจะสามารถทำงานให้บังเกิดประสิทธิภาพได้
ครับ
นั้นการพัฒนาคนนะครับต้อง3ด้านด้วยกันนี่มาดูหลักสูตรการเรียนการสอนเดี๋ยวนี้ก็จะเน้นเรื่องความคิดเป็นหลักเรื่องกายร่างกายและจิตใจไม่ค่อยได้สนใจเลยก็ต้องมาปรับเปลี่ยนนะครับว่าเราจะเอาความคิดเท่าไหร่ร่างกายจิตใจเท่าไหร่ต่างๆนี้นะ
ครับ คือเรียกว่าแก้ที่ตัวบุคคล
แก้ที่หลักสูตรการเรียนการสอนเนี่ยนะเพื่อจะเน้นให้เด็กนะหรือเยาวชนของคนในชาติเนี่ยเป็นคนที่ดีมีความรู้นะเป็นร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีจิตใจที่มีคุณธรรมมีจริยธรรมมีความรักความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันถ้าเด็กได้รับการนะฝึกอบรมนะให้มีความพร้อมอย่างนี้แล้วนะต่อไปสังคมมันก็สงบเรียบร้อยไม่มีอะไรต่างๆที่ผิดกฎหมายต่างๆเกิดขึ้นแล้วเราไม่ต้องแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเลยนักโทษต่างๆเนี่ยที่ว่าอยู่นะปีละ
ฮะ ครับ
300,000 กว่าคนเสียงบประมาณปีละ 3,600 กว่าล้านบาทนะมันจะได้หมดสิ้นไปอีกทีนะ
โอเคครับผม
ครับ
แก้ไขยังไงฮะเรื่องราวของนักเลง
นักเลงฮะวิธีการคือนักเลงเนี่ยคือสมมุติถ้าเขาไม่ทำผิดกฎหมายเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะแต่ถ้าเป็นกุ้ยเนี่ยน่าจะต้องปราบปรามเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายเนี่ยต้องเข้มงวด
ฮะ ครับ
โดยส่วนใหญ่แล้วเด็กอายุไม่เกิน18แล้วก็เกิน15เนี่ยไปข่มขืนก็มีให้เด็กพวกนี้ มีโทษเนี่ยเท่ากับผู้ใหญ่
ครับ
แล้วก็ให้ผู้ใหญ่เนี่ยผู้ปกครองเนี่ยต้องมีความผิดด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้มงวดอย่างเช่นฆ่าข่มขืนเนี่ยนโยบายพรรคก็คือต้องประหารเลย แต่ถ้าข่มขืนเฉยๆให้ตัดไข่
อุ้ย
ให้ตัดไข่ให้เป็นหมันไปเลยเพราะว่าโครโมโซมผู้ชายจะหายหมดก็จะกลายเป็นกระเทย
ไม่ดูโหดเหี้ยมไปใช่ไหม
ไม่โหดเหี้ยมเพราะเดี๋ยวมันก็ทำลายอื่นอีกแต่ถ้าข่มขืนฆ่าเนี่ยต้องประหารต้องประหารอย่างรวดเร็วด้วยนะถ้าเป็นไปได้เนี่ยต้องประหารที่หน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัด
ฮะ เอาอย่างนั้นเลยนะฮะ
ตะเวนน้ำตะเวนบกก่อน
ครับ
ประจานแล้วก็ไอ้พวกนักโทษ 300,000 กว่าคนพวกนี้
อืม
อย่าให้ไปอยู่สุขสบายเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอาพวกมันไปใช้แรงงาน
อ่ะ
อย่างเช่นรถสร้างรถไฟเนี่ยเอาพวกมันไปสร้างรถไฟตั้งแต่เช้ายันเย็น
ท่านเสรีพิศุทธ์มองเหมือนกันไหมฮะ
ก็ต่างกันหน่อย
ต่างตรงไหนบ้างครับ
นะ ผมคิดว่าไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นหรอก
ตัดไข่
ครับแล้วตอนนี้โลกมันเจริญนะครับ
ฮะ
โลกมันเจริญแล้วนะครับ คนเราก็มีสิทธิเสรีภาพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เหมือนกัน
อืม
นะครับบางครั้งบางคราวก็อาจทำไปโดยหลงผิด นะครับ
ครับ
นะหรืออยู่ในสถานการณ์ที่มัน ยั่วยวนนะแล้วก็บางทีพวกมากลากไปต่างๆเหล่านี้นะครับ
ครับ
เราจะไปถึงขนาด ดำเนินการอะไรกับเขาเอาไปประหารกันเลยนะหรือไปตัดไข่ตัดนู่นทำมันนี่ผมว่ามันก็เกินไปนะครับนะแค่
ครับ
ที่ว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญนะบอกว่า ถ้ายังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดก็ถือว่าเป็นผู้กระทำความผิด
ครับ
ยังไม่ถือว่าเป็นผู้กระทำความผิดถูกไหม
อืม
นี่เราจะเห็นได้ว่า มี คนที่ถูกตัดสินจำคุกนะอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่เสร็จสิ้นหรือเป็นข้าราชการที่ถูกคำพิพากษายังไม่เสร็จสิ้นก็สามารถรับราชการเจริญก้าวหน้าต่อไปในชีวิตได้ก็จนกว่าคำพิพากษาจะถึงที่สุดใช่ไหมแต่ถ้าหากก็ยังไม่ถึงที่สุดก็โอเคยังไม่ถึงที่สุดแต่ว่าในการปฏิบัติในข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยนะผมก็ไปศาลบ่อยก็เห็นมันดีนะผู้ต้องขังต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
นะซึ่งเป็นมนุษย์เนี่ยนะ
อืม
ถูกล่ามโซ่เท้าอะไรต่างๆเหล่านี้นะผมดูนะมันเหมือนสัตว์อะ
ครับ
ทำไมในเมื่อเขายังมีความเป็นมนุษย์อยู่เขายังไม่ได้ทำความผิดเนี่ยทำไมต้องไปทำเขาถึงอย่างนั้นใช่ไหม
ครับแล้วถ้าทำความผิดล่ะฮะ
ยังที่ตอนนี้ศาลยังไม่ได้ตัดสินนี่
ถ้าตัดสินแล้ว
ถ้าตัดสินแล้วก็ต้องถูกจำคุกไปสิ
เท่านั้นเอง
หรือไม่งั้นก็ พ้นผิดถูกไหม
ครับ
แต่ว่าผมก็ถามผู้คุมทำไมต้องไปล่ามโซ่ก็ล่ะเขาบอกกันหนีแล้วบอกคุณไอ้จะหนีได้ไม่ได้เป็นเรื่องของคุณ
อืม ครับ
ใช่ไหมที่จะป้องกันไม่ให้มีการหนีแต่ว่าการที่เขายังไม่ผิดแล้วคุณไปล่ามโซ่เขาเหมือนสัตว์เนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะครับคุณจะหาวิธีการใหม่แล้วซึ่งประเทศที่เจริญก็ไม่ทำกันอย่างนี้แล้วนะครับ
โอเค สุดท้ายคิดว่าจะแก้ไขได้ไหมฮะปัญหาเรื่องราวของอาชญากรรมแล้วก็เรื่องราวของผู้มีอิทธิพลเรื่องปัญหาข่มขืนเรื่องคอร์รัปชันทุจริต แก้ได้ไหมฮะ
เสรีทำได้หมดนะไม่มีอะไรที่เสรีพิศุทธ์ทำไม่ได้
นี
นะ
่
ในอดีตที่ผ่านมานั้นเมื่อได้รับมอบหมายอะไรทำได้หมดนะครับงานนี้เนี่ยอย่าว่าแต่คำถามที่ถามมาเลย
ครับ ครับ
นะครับปากท้องพี่น้องประชาชนอิทธิพลยาเสพติดแม้ปัญหาทหารนะครับไฟต้องไฟใต้เสรีทำได้หมดนะครับไม่ยากนะครับ
ได้ครับนั่นคือคำจำกัดความนะฮะสุดท้ายจริงๆ
นะ
ครับ
อันนี้อยากรู้ส่วนตัวเลยฮะ ในอดีต อยู่ในแบ็คลิสต์ไหมฮะ
นะครับก็มีชื่อเหมือนกัน แต่คุณชาติแกรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง
เอ๊ะอย่างนั้นเหรอฮะ
ถ้าเสรีมาแกก็หยุด
นี่จริงหรือเปล่าฮะ
ต้องยกให้
ไม่เป็นไรเป็นที่ปรึกษาผม
นะ มัน
ครับ
ไม่เหมือนกับบางคนเนี่ย
ทำไมฮะ
อย่างปอประตูน้ำมันท้าทายเล่นท้าทายเนี่ยผมจะเอาให้เหลืออยู่เลย
ครับ
ตอนนี้ก็ จำคุกไป15 ปีนะครับ
ครับ
นะ
แต่วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกท่านที่ให้เกียรติกับทางช่อง 3 ขอบคุณมากครับ
ครับครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาในการพูดคุยนะครับกับทิศทางประเทศไทยนะฮะเลือกตั้ง 62 พบกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะครับวันนี้สวัสดีนะครับคุณผู้ชมครับ